สวัสดีครับนักเรียน อ่าวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่หน้า 36 เนาะ ซึ่งเป็นหัวข้อย่อยหัวข้อสุดท้ายของหัวข้อนี้นะครับ อ่า ก็คือการเรียงลำดับเศษส่วน แล้วก็จำนวนคะ ทีนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ครูต้องการก็คือ ให้นักเรียนอ่านวงกลมสีฟ้านี้ พร้อมกันเลย อ่า หนึ่ง สอง สาม การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน อาจใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากัน แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาตัวเศษ หมายความว่า อย่างข้อนี้เนาะเขาบอกว่า พิจารณาการเรียงลำดับเศษสองส่วนสาม เศษห้าส่วนหก เศษเจ็ดส่วนสิบสอง หน้าที่นักเรียนก็คือทำเหมือนเดิมเลย ต่อให้มันมีสามตัวหลักการก็เหมือนสองตัวนั่นแหละ ให้ดูตัวส่วนก่อนของแต่ละแต่ละเศษส่วน ตัวส่วนตัวแรกมันเท่ากับสามใช่ไหม ตัวส่วนตัวที่สอง หก ตัวส่วนตัวที่สาม สิบสอง นักเรียนทำยังไงก็ได้ให้ สาม หก สิบสอง มีค่าเท่ากัน ทำได้กี่วิธีครับ เอาตอบเร็ว อ่า ทำได้สองวิธี ก็คือจะใช้วิธีคูณหรือหารก็ได้ แต่ครูเคยแนะนำไปแล้วว่า แนะนำให้ใช้วิธีคูณ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าการหาร นักเรียนก็ดูเลยว่า สาม หก สิบสอง ถ้าใช้วิธีการคูณ แปลงเป็นเลขอะไรดีให้มีค่าเท่ากัน ปิ้งปอง สิบสอง เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะเศษสองส่วนสาม ถ้าครูต้องการให้มันเป็นส่วนสิบสอง สามคูณอะไรได้สิบสองนักเรียน สามคูณสี่ แสดงว่าตัวเศษก็ต้องคูณด้วยอะไรเหมือนกัน คูณด้วยสี่เหมือนกัน คูณบนคูณล่างเนาะ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน สองคูณสี่ได้แปด ได้แหละค่าหนึ่ง อันนี้ครูทำวิธีครูเนาะ ตัวที่สอง เศษห้าส่วนหก จะทำยังไงให้เป็นส่วนสิบสอง หกคูณอะไร คูณสอง คูณล่างก็ต้องคูณบน ใช่ไหม คูณตัวเศษก็ต้องคูณตัวส่วน ห้าคูณสองได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบ ได้แล้วตัวที่สอง ตัวที่สาม เศษเจ็ด ส่วนสิบสอง มันเป็นสิบสองแล้ว แสดงว่าสามจำนวนนี้มาเปรียบเทียบได้ยัง เปรียบเทียบได้แล้ว ให้ดูเฉพาะตัวเศษ ตัวเศษไหนน้อยก็ค่าน้อย ตัวเศษไหนมากก็ค่ามาก ดังนั้นครูเลยสรุปได้ดังนี้เลยครับ ทำไมสรุปได้ดังนี้ เพราะว่าตัวไหนมีค่าน้อยสุด เจ็ดส่วนสิบสอง ใช่ไหม เจ็ดส่วนสิบสอง มีค่าน้อยสุด ตัวต่อมาอะไร เจ็ด แล้วก็ แปด ส่วนสิบสอง ตัวต่อ ตัวต่อมามากสุดคือ สิบส่วนสิบสอง ตอบอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันไม่ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ สิบส่วน สิบ สอง ไม่ได้เพราะว่าอะไร มันไม่ใช่ค่าเริ่มต้น เจ็ดส่วนสิบสอง เนี่ย ค่าเริ่มต้นถูกยัง ถูกแล้ว แต่ แปดส่วนสิบสอง ใช่ไหม ไม่ใช่ แปดส่วนสิบสอง ค่าเริ่มต้นมันคือเท่าไหร่ สองส่วนสาม มันเลยเป็น สองส่วนสาม เศษสิบส่วนสิบสอง ค่าเริ่มต้น ใช้ค่าเริ่มต้นไหม ไม่ใช่ มันคือ ห้าส่วนหก มันคือ ห้าส่วนหก ดังนั้นเลยตอบเท่านี้เลยครับ นักเรียน นักเรียนจะทำวิธีครูก็ได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจลองมาดูวิธีเขา เขาก็ทำเหมือนครูเลยนี่ เขาก็บอกว่าก็แปลงเศษสองส่วนสามเนี่ยให้ตัวส่วนเป็นสิบสอง ก็คือคูณสี่ทั้งบนคูณสี่ทั้งล่าง ก็จะได้เศษแปดส่วนสิบสอง ส่วนเศษห้าส่วนหก ก็แปลงตัวส่วนจากหกให้เป็นสิบสอง ก็คูณทั้ง คูณสองทั้งบนทั้งล่างก็ได้เศษสิบส่วนสิบสอง ทีนี้เขาเปรียบเทียบเป็นคู่ๆ เห็นไหม เขาบอกก่อนว่า เศษเจ็ดส่วนสิบสองเนี่ยน้อยกว่าเศษแปดส่วนสิบสอง เพราะอะไร เพราะตัวเศษเจ็ดเนี่ยมันน้อยกว่าแปด จบไปแล้วคู่แรก คู่ต่อมา เขาบอกว่า เศษแปดส่วนสิบสองเนี่ย มันน้อยกว่าเศษสิบส่วนสิบสอง เพราะอะไร เพราะตัวเศษเนี่ยแปดมันน้อยกว่าสิบ ทีนี้ หมายความว่า มัน ก็คือตัวเศษส่วนเริ่มต้น ซึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองใช้ค่าเริ่มต้นยัง ใช่แล้วก็คือค่าที่โจทย์กำหนด ส่วนเศษแปดส่วนสิบสองใช้ค่าเริ่มต้นไหม ไม่ใช่ เศษแปดส่วนสิบสองค่าเริ่มต้นมันคือเศษสองส่วนสาม มาอันนี้เศษแปดส่วนสิบสองใช้ค่าเริ่มต้นไหม ไม่ใช่ เศษแปดส่วนสิบสอง ค่าเริ่มต้นของมันคือ เศษสองส่วนสาม เศษสิบส่วนสิบสองใช้เศษส่วนเริ่มต้นไหม ไม่ใช่ เศษส่วนเริ่มต้นคือห้าส่วนหก ดังนั้นจะเห็นว่าสองคู่นี้มันลิงก์กันใช่ไหม ก็เลยเรียงได้เลยว่า เศษเจ็ดส่วนสิบสอง น้อยกว่าเศษสองส่วนสาม น้อยกว่าเศษห้าส่วนหก หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ง่ายๆนะครับว่า เรียงลำดับจากน้อยไปมากก็คือได้ดังนี้เลยตามนี้เลยครับ อ่ะพอเข้าใจเนาะ อ่ะ อ่ะมาต่อที่ข้อข้างล่างเลยเนาะเขาบอกว่าพิจารณาการเรียงลำดับ เศษแปดส่วนสาม สองเศษห้าส่วนหก สองเศษสิบสามส่วนสิบแปดจากมากไปน้อยจากมากไปน้อยดูโจทย์ดีๆนะ ทีนี้หลักการทำนะครับทำได้หลายวิธีเลย นักเรียนจะทำแบบ ทำจำนวนคะนี้ ให้เป็นเศษเกินก็ได้เพราะจะเห็นว่าจำนวนแรกเนี่ยเป็นเศษเกินใช่ไหมแต่สองจำนวนหลังเนี่ย เป็นอะไรเป็นจำนวนคะ นักเรียนจะทำ เศษส่วนเนี้ยจาก จำนวนคะให้เป็นเศษเกินก็ได้ หรือจะทำแบบตัวอย่างนี้ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคะแล้วเอามาเปรียบเทียบกันก็ได้ซึ่งครูขออธิบายตามวิธีของเขาเนาะเขาเขาจะแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคะเพราะอะไรจะเห็นว่ามีสองจำนวนที่เป็นจำนวนคะแล้ว มีอีกจำนวนเดียวที่เป็นเศษเกิน ดังนั้นถ้าเราจะแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคะเราจะแปลงกี่จำนวน จำนวนเดียวก็คือจำนวนแรกมันง่ายกว่า ซึ่งเศษแปดส่วนสามเนี่ย แปลงเป็นจำนวนคะได้ไง เศษแปดส่วนสาม ตัวเศษคือตัวตั้งตัวส่วนคือตัวหาร สาม หนึ่ง สาม สอง สอง หก ลบกันได้เท่าไหร่ได้สองมันก็เลยได้สองเศษสองส่วนสาม จะพบว่าพิจารณาสองเศษสองส่วนสาม สองเศษห้าส่วนหก สอง เศษสิบสามส่วนสิบแปด ทำไมแปดส่วนสามกลายเป็นจำนวนนี้ได้ก็เราแปลงเป็นจำนวนคะแล้วเนาะพบว่าจำนวนนับเท่ากันเมื่อจำนวนนับเท่ากัน บทก่อนหน้านี้เขาทำยังไงให้เปรียบเทียบแค่ตัวเศษส่วนตัว จำนวนนับไม่ต้องเปรียบเทียบเพราะมันเท่ากันแล้ว ซึ่ง ก็ให้นักเรียนเปรียบเทียบแต่อะไร สองส่วนสาม ห้าส่วนหก เศษสิบสาม ส่วนสิบแปด ทีนี้ ให้ดูตัวส่วนสาม หก สิบแปดทำไงให้มันค่าเท่ากันดีทำได้กี่แบบ ใช้วิธี คูณหรือหารซึ่งครูแนะนำว่าให้ใช้วิธีคูณจะทำไงให้แปด หก เอ้ยจะทำไงให้สาม หก สิบแปดมีค่าเท่ากัน อ่า น่าจะมีคนคิดได้แล้วก็คือ ทำให้มีค่าเท่ากับสิบแปดดีกว่าเพราะเพราะอะไรเพราะ สองส่วนสามเนี่ย ตัวส่วน สามคูณอะไรได้สิบแปด สามคูณหกคูณล่างก็ต้องคูณบนซึ่งสองคูณหกได้เท่าไหร่ได้สิบสอง หก สามคูณหกก็ได้สิบแป ด จำนวนนี้ล่ะ เศษห้าส่วนหกทำไงให้ตัวส่วนจากหกเป็นสิบแปด ทำไงให้หกเป็นสิบแปด หกคูณอะไรได้สิบแปด หกคูณสามคูณสาม ตัวล่างก็ต้องคูณสามตัวบน ก็จะได้เท่าไหร่ ห้าสามสิบห้า หกสามสิบแปด ดังนั้น ดังนั้น มันก็ได้เท่าไหร่นักเรียน ถ้าครูแปลงลงมาเนาะ ครูแปลงลงมา สองส่วนสามแปลงมาได้ สิบสองส่วน สิบสาม ห้าส่วนหกแปลงได้เท่าไหร่ เศษสิบห้าส่วนสิบแปด ส่วนสิบสามส่วนสิบแปด ต้องแปลงไหมไม่แปลง เฮ้ย อันนี้ครูเขียนผิด อันนี้ต้องเป็นสิบแปดนะลูก อ่า แล้วก็ให้เปรียบเทียบตัวอะไรเลย ตัวเศษ ตัวไหนน้อยก็มีค่าน้อย ตัวไหนมากก็มีค่ามาก ทีนี้เขาบอกว่าอะไร ให้เรียงจาก มากไปน้อย ถ้าอันนี้มากใช่ไหม ไปน้อย ก็จะได้อะไร มากก็คือตัว ตัวอะไรมาก ตัวเศษมาก ตัวเศษมาก ตัวเศษมากก็คือตัวนี้ สิบห้าส่วนสิบแปด ตัวรองลงมาคือตัวไหน ตัวนี้ก็คือ สิบสามส่วนสิบแปด ตัวรองลงมาก็คือ สิบสองส่วนสิบแปด ถามว่าตอบได้ยัง ยัง เพราะว่า เพราะว่า เศษสิบห้าส่วนสิบแปด ค่าเริ่มต้นของมันคืออะไร เศษห้าส่วนหก ซึ่งเศษห้าส่วนหก ค่าของเริ่มต้นของมันคืออะไร สองเศษห้าส่วนหก ตัวต่อมา เศษสิบสามส่วนสิบแปด เศษสิบสามส่วนสิบแปด เนาะ ค่าเริ่มต้นของมันคืออะไร ก็คือเศษสิบสามส่วนสิบแปด แต่ค่าเริ่มต้นของมันจริงๆคือ สองเศษสิบสามส่วนสิบแปด ตัวสุดท้ายตัวน้อยสุด เศษสิบสองส่วนสิบแปด ค่าเริ่มต้นของมันคืออะไร สอง เศษสองส่วนสาม ซึ่งเศษสองส่วนสามใช้ค่าเริ่มต้นจริงๆไหม ไม่ใช่ มันคือ เศษแปดส่วนสาม ดังนั้นเมื่อเรียงจากน้อยไปมากก็เลย ตอบได้เท่านี้เลยนักเรียน ทีนี้ เวลาครูเขียนอธิบายเนี่ยไม่เหมือนของตัวอย่างใช่ไหม ถามว่า ผิดไหม ไม่ผิด ตัวอย่างเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขาก็เรียงลำดับเลยนักเรียน เรียงเป็นคู่คู่ ซึ่งเศษสิบห้าส่วนสิบแปดมันมากกว่าเศษสิบสามส่วนสิบแปด เพราะว่าอะไร ตัวเศษมันมากกว่าสิบห้ามันมากกว่าสิบสาม อีกคู่หนึ่งก็เศษสิบสามส่วนสิบแปดมันมากกว่าเศษสิบสองส่วนสิบแปด เพราะอะไร สิบสามตัวเศษมันน้อยกว่า เอ้ย มันมากกว่าสิบสอง ทีนี้เศษสิบห้าส่วนสิบแปด ค่าเริ่มต้นของมันคืออะไร เศษห้าส่วนหก เศษสิบสามส่วนสิบแปดค่าคงเดิม และอันนี้เศษสิบสามส่วนสิบแปดค่าคงเดิม เศษสิบสองส่วน สิบแปดแปลงมาเป็นได้เศษสองส่วนสามเห็นไหมว่ามันมีวิธีการเขียนที่ยาวกว่า ดังนั้นครูแนะนำทำวิธีครูเนาะ มันก็จะสั้นกว่า แค่ว่าต้องจับความ ต้องจับลำดับ ลำดับความสัมพันธ์ให้ถูกเนาะ